ทีเคคาร์คัลเลอร์สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ หนูจะมาเลือกสีเปลี่ยนสีรถหนูหน่อยค่ะ หนูทัก inbox ทางหน้าเพจมาแล้วค่ะ
อ๋อทาง inbox มาแล้วใช่ไหมครับผม Facebook ชื่ออะไรครับ
ลิซ่าอ้าเห็นติ่งค่ะ ลิซ่าอ้าเห็นติ่ง
เห็นติ่งเลยเหรอครับ งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเปิดไปเจอรูปโปรไฟล์เดี๋ยวผมจะหัวใจวาย ครับผมเรามาคุยรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ
สีเขียวมีเฉดสีไหนบ้างคะพี่
สีเขียวใช่ไหมครับผมสีเขียวถ้าเขียวต้องตัวนี้เลยครับสีเขียวเลมอนมุกทองสดๆเม็ดเป้งๆเลยครับ
ถ้าเป็นชมพูล่ะคะ
ชมพูเหรอครับอ๋อชมพูก็มีครับนี่เป็นชมพูบานเย็นมุกม่วงครับเป็นไงฮะ
สีม่วงล่ะคะ
สีม่วงสีม่วงมุกชมพูเหมาะคุณผู้หญิงสุด
สีเหลืองได้ไหมคะ
ๆสีเหลืองเลยครับมีครับสีเหลืองก็มีครับมาสีเหลืองสดมุกทองครับ
ไม่เอาไม่เอาสีแดงดีกว่าค่ะ
เอาสีแดงเนาะที่เหมาะกับคุณผู้หญิงนี่สีแดงมุกทอง diamond เกล็ดใหญ่ครับคุณผู้หญิง
ขอสีน้ำเงินด้วยค่ะ
เอาสีน้ำเงินเหรอครับนี่เลยสีน้ำเงินมุกม่วง
สีเทาแลมโบดีกว่าค่ะ
สีเทาลำโบเหรอครับมาสีเทาลำโบใช่ไหมครับตัวนี้นะเทาลำโบมุกม่วง diamond เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงสุดๆ
โอ้ไม่เอาดีกว่าสีเทาแลมโบหนูว่าสีนี้พี่ไม่มีแน่เลย
สีอะไรครับ
สีฮี
สีอะไรนะ
สีฮีสีฮีสีฮีน้องบอ
สีสีสีน้องบ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้ละน้องอ้ายสิ สิสิตีน้องบ่